สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววานุรัตน์สัญญากุลนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ผลิตและแปรรูปแมคคาเดเมียเขาค้อ อยู่ในหมู่บ้านเข็กน้อย เป็นหมู่บ้านม้งนะคะอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก่อนอื่นดิฉันก็ขอขอบคุณ CPO นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรของ CPO ที่ได้ติดต่อมาทางกลุ่มของเรา แล้วก็ได้นำสินค้าของกลุ่มเราไปช่วยเปิดตลาดในส่วนของ CPO นะคะสินค้าของเราที่ได้รับไปก็จะเป็นตัวถ่านกัมมันแมคคาเดเมียนะคะ เป็นรูปลักษณ์ของถ่านเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราผลิตแมคคาเดเมียเนี่ยก็จะเหลือที่เป็นเปลือกแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะเนี่ยเยอะมากใน 1 ตันเพิ่งจะได้เนื้อแมคคาเดเมีย 250 โล ที่เหลือก็จะเป็นเปลือกแมคคาเดเมีย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนำเปลือกแมคคาเดเมียที่เหลือเนี่ยเอาไปเผาเพื่อให้ได้ถ่านมานะคะ เพื่อเป็นการจัดการกับวัสดุเศษวัสดุที่เหลือจากการผลิตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่ CPO ได้รับสินค้าของเราคือเป็นถ่านเนี่ยไปช่วยขายเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือนอกจากเรานะคะ ก็จะช่วยเหลือคนที่เผาถ่านนะคะ เพราะคนที่เผาถ่านเขาก็ต้องเผาถ่านเขาก็จะมีรายได้จากการเผาถ่าน นอกจากนั้นก็จะได้ช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ที่สานกะลาสานตัวชะลอมนะคะนะก็ทำให้เขามีรายได้จากตรงนั้นด้วย นอกจากนั้นในการที่ช่วยเราก็ถือว่าก็ได้ช่วยในเรื่องของการปลูกป่า เพราะว่าแมคคาเดเมียเนี่ยเป็นการปลูกทดแทนป่านั่นเองนะคะ ปลูกได้อายุประมาณ 80-120 ปีนะคะ นอกจากนั้นในการผลิตแมคคาเดเมียเนี่ยก็คือจะมีเศษที่เหลือ เราก็นำไปจากการเผาเพื่อให้เป็นถ่านกัมมัน ก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้มีขยะเกิดขึ้นในโลกนะคะ ก็ดิฉันในนามของประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ก็ขอขอบคุณนะคะที่ได้ช่วยเหลือเราในโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ